ฝากไปถึงกกต.อีกแล้วครับนี่เราจะคุยแต่เรื่องกกต.กันทุกวี่ทุกวันเลยหรือเปล่าท่านผู้ชมครับเพราะมันอ๋อชอของเก่ายังไม่สางเลยใช่ไหม
เขาไม่รับฝากมั้ง ใช่
ของใหม่มาอีกแล้วอ่ะก็ดูสิฮะไอ้ลายที่มันออกมาเนี่ยเดี๋ยวหลุดจากพรรคนั้นเดี๋ยวหลุดจากพรรคโน้นเดี๋ยวหลุดจากพรรคนี้แล้วล่าสุดเนี่ยก็ไปโอ้โหไปอยู่ที่พรรคหนึ่งที่อาจจะเข้าข่ายการครอบงำก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากกต.จะว่ายังไง <laughs> เพราะว่าถ้าจะว่าเนี่ยอยากจะให้ว่าก่อนการเลือกตั้งเลยนะฮะชี้ชัดกันไปเลยคุณสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยออกมาแฉไลน์ที่หลุดออกมาว่ามีนายอยู่คนนึง จ่ายเงินเพื่อการต่อสู้การเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้ และตกลงเนี่ย มีการโอนเงินสนับสนุนจริงไม่จริงไม่รู้ไม่มีใครยืนยันตัวตนว่า เขาคือคนในไลน์นะแต่เบาะแสต่างๆอาจารย์เชื่อถือมากน้อยขนาดไหน
คือพี่คิดว่าคนอย่างสวสมชายเนี่ย ถ้าหากว่าเรื่องนี้เป็นเฟกเนี่ย สมชายคงไม่เอาชื่อเสียงตัวเองมาทิ้งตรงนี้
ครับ
นะคะ แต่อันหนึ่งเนี่ยที่เมื่อกี้ต๊อบพูดบอกว่าใครๆก็รู้แต่กกต.ไม่รู้ ต๊อบประสบการณ์ของการเป็นคนไทยนะคะ ผู้ชายที่เที่ยวซ่องเนี่ยรู้ว่าซ่องอยู่ไหนแต่ตำรวจก็ไม่รู้ค่ะ
ตำรวจไม่รู้
คนเล่นการพนันก็รู้ว่าบ่อนอยู่ไหนแต่ตำรวจก็ไม่รู้ค่ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจที่มีหลายๆคนรู้แต่กกต.ไม่รู้ใช่ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยรู้จากผู้บริหารธนาคารแห่งประเทศไทยและผู้ที่เป็นอาจารย์เศรษฐศาสตร์หลายๆคนว่า เงิน 10,000 ซึ่งเป็นเงินดิจิทัลแจกไม่ได้เนี่ยเรารู้แล้วใช่ไหมคะ
รู้นะครับกกต.รู้ไหมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็เงียบฉี่เลยอ่ะ
ส่วนแจกคนรวยเนี่ยเขาบอกไม่เหมาะไม่สมเนี่ยรู้ไหมล่ะ เรารู้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นนโยบายที่ไม่มีความรับผิดชอบเราก็รู้แล้วเนาะ แต่ว่าวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็จะมีการเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วนะ
ใช่
ก็ยังไม่ประกาศออกมาเลยใช่ไหมคะ มีคนเข้ารายงานเรื่องของการซื้อเสียงใช่ไหมคะ
ครับ
มีแชทหลุดเรื่องที่คนที่เขาถูกสั่งเว้นวรรคการเมืองคุยกับคนในพรรคให้ไปทำนู่นทำนี่เรื่องกัน
ก็รู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว
ก็ตอนยังไม่รู้ค่ะ
คือกกต.จะรู้ไม่รู้ยังไงก็แล้วแต่แบบไม่ action อะไรออกมาเลยอ่ะ
แต่เรื่องนี้นะคะ เพื่อที่จะเป็นธรรมกับกกต.ข้อแรก ทอทหารเราไม่รู้เป็นใคร
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ยังกล่าวหาอะไรกันไม่ได้นะคะ ทอทหารเป็นคนไทยหรือเปล่า ถือสัญชาติไทยหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้นะคะ
คนมีหน้าที่ก็ต้องเช็คต้องตรวจสอบสิ
เขาก็บอกเขามีเวลาวันนี้มันหยุดนะคะท็อปจะให้เขาทำงานมันหยุดนะคะเขาเป็นข้าราชการและพรุ่งนี้เนี่ยนายกก็ประกาศหยุดเพิ่มด้วยนะคะ
โอ้ตา
แล้ววันเสาร์ก็เป็นวันหยุดอีกนะคะเพราะฉะนั้นพฤหัสศุกร์เสาร์ไม่เกี่ยวค่ะ
ย นี่มันเรื่องร้อนเรื่องด่วนนะ
อันนั้นแหละเขาก็อ้างได้นะคะต่อไป แต่โอนไม่ถึง10 ล้านนะถ้าเกิดสมมติว่าเรารู้ว่าทอทหารเป็นใครถือสัญชาติไทย โอนไม่ถึง10 ล้านก็ ไม่ผิดไม่ใช่เหรอคะ
โอ้
ส่วนโอนแล้วมาทำอะไรก็จะไปรู้ล่ะก็ไม่ได้บอกนี่ว่าโอนแล้วมาแจกนู่นนี่นั่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
เออเออ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกครอบงำก็ยังไม่ชัดอาจจะเป็นการบริจาคถ้าบริจาคก็บริจาคไม่ถึง10 ล้านก็คงไม่เป็นไร บริจาคมาทำอะไรก็ไม่ได้แน่ชัดนี่ว่าเอามาแจก ซื้อเสียงหรืออะไรต่างๆนานาตอบ รอด
รอดเหรอ แต่มีคนมางับจะรอดไม่รอดไม่รู้แต่มีคนมางับออกมาแล้วก็คืออุ๊งอิ๊งที่ออกมาโต้งเรื่องแชทเพราะว่าแน่นอนพอมีข่าวหลุดออกมาเฮ้ยมันครับข่าวว่าเฮ้ยพรรคเราหรือเปล่าวะ พอดูไปดูมา มันจะใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้แต่ถูกครหามาก็ต้องออกมางับออกมาชี้แจงนะครับอุ๊งอิ๊งเขาก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงมันเป็นแค่เทคนิคการหาเสียงเมื่อวานนี้เราคงได้เห็นแล้วนะครับแล้วบอกว่า
ก็แปลว่ากล่าวหาว่ามีคนให้ร้ายอะสิอย่างเงี้ย
<laughs> ก็นั่นน่ะสิ ถ้าอย่างนี้เขาจะฟ้องกลับคนไปร้องเรียนนะเพราะพี่ศรีสุวรรณในตอนนี้เดินหน้าเข้ากกต.อย่างเดียวเลย
จะไปฟ้องกลับได้ยังไงเพราะพี่ศรีเขาร้องให้สอบสวนทวนความ
ถ้าไม่จริงไม่ใช่ก็คุณก็ว่าไปสิก็จบ
ก็จบไปเพียงแต่ว่าเขาอยากให้กกต.ทำงานเท่านั้นเองเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายเรื่องแล้วที่เขารอคำตอบจากกกต.อยู่ใช่ไหมคะแล้วการเลือกตั้งล่วงหน้ามันก็จะถึงวันอาทิตย์นี้แล้วทีนี้เมื่อมันมีความชัดเจน อย่างเช่นเรื่องเงิน 10,000 เนี่ยถ้ายังไม่มีความชัดเจนแล้วถ้าเกิดมันมีผลทางด้านจิตวิทยาที่คนอยากได้ล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น ถูกไหมคะ
ครับ
ส่วนมีคนร้องเรียนเรื่องการซื้อเสียงก็เหมือนกันตกลงจะให้ผ่านไปแล้วไปสอยทีหลังอย่างนั้นเหรอ
นั่นน่ะสิฮะ
นะคะแล้วสอยทีหลังเนี่ย ถ้าต้องเลือกตั้งซ่อมเนี่ยคนที่เขามีความผิดเขาจะมีตังในการออกการเลือกตั้งได้หรือเปล่า
เออเออ
ในขณะเดียวกันก็เรื่องของแชทหลุดนี่มี2แชทแล้วนะ
อืม
แชทหนึ่งเนี่ยเป็นแชทเรื่องไปประกันกันหน่อยนะมีคนโดนจับใช่ไหมคะ
ครับ
อีกแชทหนึ่งก็คือขอ6 ล้านเอามาเพื่อที่จะโน้มน้าวคนที่ออกเอาใจออกห่างให้หวนกลับคืนมา ไอ้โน้มน้าวเป็นแคมเปญหรือว่าโน้มน้าวเป็นการแจกเงิน
แจกเงินนั่นแหละสิ
ถ้าโน้มน้าวเป็นการเอามาเป็นงบในการรณรงค์เป็นการแคมเปญเป็นการที่จะทำแผ่นพับใบปลิวหรืออะไรก็ว่ากันไปอันนั้นก็จะไม่ผิดนะ
อ่า ครับครับแต่กกต.ก็
แต่ถ้าเกิดแจกตังค์ตรงๆเนี่ยไม่ได้นะ
แน่นอนนะอันนั้นไม่ได้โอ้นี่ล่าสุดมาเมื่อวานก่อนก็เห็นข่าวที่ออกมาว่าใช่ไหมห้ามใส่เสื้อ โลโก้พรรคการเมืองนั้นการเมืองนี้ก็มีคนในออนไลน์นะเขาเอาทำเป็นล้อเลียนโลโก้ล้อไม่ใช่โลโก้จริงก็อยากรู้ว่าแค่สีสัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเข้าคูหาไปกากบาทเลือกตั้งคุณจะเข้าได้ไหม มีโทษจำคุกมีโทษปรับด้วยอย่างเงี้ยกกต.ก็ออกมา action แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งผมจำไม่ได้ใครนะที่เขาโดนตรวจสอบเรื่องการถือหุ้นสื่อ
อ่าฮะ
นะแล้วทีแรกก็บอกว่าเอ๊ะมันดูเงียบๆไปแล้วแกก็ไปร้องมาว่าเนี่ยคุณพลเอก
มาทำไมคนอื่นไม่โดน
ประวิตรคุณธรรมนัสก็เกี่ยวข้องด้วยแล้วล่าสุดก็ออกมา action แล้วก็คลี่คลายไปสุดท้ายก็ปล่อยว่าโอเครอดแล้วนะ
คือรอดหมดใช่ไหม
รอดหมด
<laughs>
ถ้ารอดก็ต้องรอดหมดสิ
ก็ใช่ไงก็ถ้าเกิดสมมติว่าให้คุณชาญชัยโดนปลดอยู่คนเดียว
คุณชาญชัย
แล้วคนอื่นไม่โดนเนี่ยคุณชาญชัยก็ต้องบอกว่านี่มันไม่เป็นธรรมมันเป็นการเลือกปฏิบัติ
ครับ ครับ
แต่ผลสุดท้ายถ้าสมมติว่ายังคงยืนกรานให้คุณชาญชัยหลุด คนอื่นอีก130คนนั้นก็น่าจะมีหลุดบ้างไม่ถึงขนาดรอดทั้งหมด
โอ้ยทีแรกก็คิดว่าคงจะถูกแขวนจนถึงวันเลือกตั้งเลยมั้งเนี่ย นะ
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันล่าช้าไปหมดเลยมันก็น่าเป็นห่วงนะในยุคนี้สมัยนี้เพราะว่ามันมีเรื่องที่ไม่เหมาะไม่สมเกี่ยวกับการเลือกตั้งอยู่เยอะแยะมากมาย
แต่อย่าลืมนะเขามีที่ปรึกษามีการตรวจสอบโดยฝั่งไอลอว์ใช่นะเดี๋ยวพอถ้าฝั่งนู้นเขาบอกว่าเขาชนะ เขาชนะเขาก็บอกว่าโอ้ยอันนี้โปร่งใสยุติธรรมโอเคแล้วแต่ลองมาฝั่งนี้สิ ฝั่งในฝั่งสลิมฝั่งอนุรักษ์นิยมฝั่งที่ถูกตีหน้าว่าเป็นเผด็จการเนี่ยชนะสิจะดูซิว่ากกต.เนี่ยบอกแล้วเนี่ยมันไม่ใสไม่ซื่อ
คือถ้าไปโอนทางด้านโน้นตกลงกกต.ดีใช่ไหมคะแต่ถ้าโอนทางด้านรัฐสภานี้ไม่ดีใช่ไหมคะ
ดี ใช่ฮะ
อันนี้มันก็คือการเลือกปฏิบัติอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับแต่อย่างที่พี่เคยพูดตอบกฎหมายบ้านเราเนี่ยมันเป็นกฎหมายตีความ
ครับ
เลยทำให้เกิดช่องโหว่เยอะมากอย่างกรณีที่มีผู้สมัคร คนหนึ่งเนี่ยผู้สมัครหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่โอเคเขาอยู่ในพรรคนั้นเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาจะทิ้งปฏิทินเก่าลงไปในถังขยะแล้วเอาไปเผาเขาจะโดนไหม หรือถ้าเกิดเขาทำแบงค์ตกแล้วในแบงค์นั้นมีพระบรมฉายาลักษณ์แล้วเขาเผลอไปเหยียบจะโดนไหม คือมันอยู่ที่เรื่องเจตนาไหมตอบถูกไหมคะ
ใช่ ถ้าบอกว่าคำว่าเผลอเมื่อกี้อาจารย์พูดว่ามีคำว่าเผลอมันก็อยู่ที่เจตนา
ก็นั่นไง
แล้วก็มีตรวจสอบพฤติกรรม
แต่ถ้าคุณเอาน้ำมันไปราดแล้วจุดไฟอันนี้
อันนี้ตั้งใจชัดเลย
ชัดไหมล่ะ เพราะฉะนั้นทำไมถึงได้ถามคำถามแถแบบคนไร้วุฒิภาวะแบบนั้น เจตนาอยู่ที่เจตนา คุณเอาน้ำมันราดแล้วเผานั่นเจตนาคือคุกคามเจตนาคืออาฆาตมาตร้าย
อาจารย์ ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าคุณเผลอไปทิ้งแล้วเผานี่ไม่มีใครเขาไปเอาคุณมาติดคุกติดตารางหรอก
แต่เรื่องครอบงำพรรคเนี่ยมันเรื่องใหญ่นะมันถึงขั้นยุบพรรคเลยนะ
ตีเอ๋ยตีความตามเนื้อหาเขาจะบอกว่าไม่มีเจตนา
ก็ดูกันต่อไปแล้วฮะ
เอางี้
จะไม่เจตนาหรือเจตนา
ขนาดคนที่มีการได้รับการเว้นวรรคเพราะถูกยุบพรรคเขายังไม่ฟ้องอาญาเลยเพราะเขาบอกว่าเผลอ
ใช่ เผลอ
มิได้เจตนา
ก็นี่แหละครับเอวังนะฮะประเทศไทยท่านผู้ชมครับ
เอวังค่ะ
<laughs> เดี๋ยวพักกันก่อนครู่หนึ่งครับท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาดูเรื่องของการแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา 112 กับกรณีธนาธรและคุณอภิสิทธิ์งานนี้เนี่ยฝั่งสลิ่มบอกว่าโอ้โหนึกว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ย จะไม่มีอะไรที่มันทำให้แบบ น่าประทับใจแล้วนะปรากฏว่าซัดซะคุณธนาธรเนี่ยเงิบไปเลยทีเดียวนะฮะหลังจากดูคลิปแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้ครับ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store